ก็สวัสดีครับพอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับว่าในกรณีที่เราลงทรัพย์ไปแล้วนะหรือว่าลงอสังหาริมทรัพย์ไปแล้วนะครับแล้วตอนที่เราเข้าไปนะครับในส่วนของตัว Real Estate Property นะครับแบบนี้ นะครับ หน้าตาของตัว Property เนี่ยถึงแม้ว่าจะลงน้อยแต่ว่าเอ๊ะหน้าตามันดูลำบากนะครับทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะอย่างแรกนะครับก็คือ1ก็คือความกว้างหน้าจอเรามันมีจำกัดเนาะ ถ้าสมมุติว่าผมลองย่อดูนะครับเขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราโอ้โหเฮ้ยบางทีมันดูแบบนี้อ่านลำบากจังเลยทำยังไงดีนะครับก็ไปที่ Screen Option เนาะแล้วก็เลือกนะครับอันไหนที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็เอาออกไปนะยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วนของตัว SEO เนี่ยตรงนี้เราดูในโพสต์ได้นะครับเรากดลบออกไปนะครับแบบนี้ ได้แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยบางทีเนี่ยที่เขาขึ้นมานะครับหรือว่าเขา มีข้อมูลแสดงขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็มาจากในส่วนของตัวปลั๊กอินที่บางท่านนะครับคนที่เรียนไปแล้วเนี่ยไปลงเพิ่มก็ได้นะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับเราก็ค่อยๆลบคอลัมน์ออกนะครับหรือว่าใช้การย่อหน้าจอนะครับย่อหน้าจอลงมาก็จะช่วยได้นะครับแต่ว่าใครที่แบบว่า <laughs> อย่างของผมเนี่ยผมก็ดูตัวใหญ่ๆแล้วนะครับอันนี้ตอนนี้นะครับก็คือน่าจะแก้ไขได้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมทยอยทำคลิปวิดีโอแล้วก็อัพขึ้นไปแล้วกันนะครับก็จะได้เห็นด้วยนะบางทีเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนในกลุ่มแล้วนะครับหรือว่าแบบเอ๊ะสนใจจะเรียนนะ ต้องการทำเว็บไซต์ของตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างได้ที่นี่นะครับเว็บก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว detail เนี่ยตรงนี้เราสามารถใส่เป็นวิดีโอได้นะครับนะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจทำเว็บแบบนี้นะครับก็ตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับแล้วก็ถ้าทำให้เลยนะครับก็จะได้เว็บแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะมีรายละเอียดไว้ให้ดูเนาะ <laughs> เป็นคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับสนใจก็สามารถสอบถามกันได้นะครับโทรมาถามได้เนาะ แล้วก็จะอยู่ที่เว็บนี้นะครับถ้าสนใจคอร์สเรียนอื่นๆก็มาที่ okd.com คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีหลายคอร์สมากมายเลยนะครับนี่แบบนี้ คอร์ส Real Estate นะครับ อยู่ไหนหน้าอยู่นี่นะครับนี่ตรงนี้ ก็เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับโอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ปรับไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ